สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่หน้า ศูนย์ราชการนะ อันนี้มาส่องงานก่อสร้างอ่ะที่เขาทำทางลอด ทำทางลอดทางเชื่อมตรงศูนย์ราชการอ่ะ เดิมที่มีกองทรายเยอะๆเห็นไหมทุกคน ตอนนี้ทรายหายไปไหนแล้วไม่รู้ เราไม่ได้เดินไปดูตรงตรงข้างหน้าสักพักแล้วไง เดิมที่เขาขุดขุดหลุมขุดไปเลย แล้วเอาทรายมาไว้เงี้ย ที่จะเป็นทางลอดอ่ะ ทางลอดกับทางเชื่อม ก็แค่วิ่งได้ตรงนี้แหละ แต่ถ้าทำเสร็จก็น่าจะสวยอ่ะจะดีเลย คนงานเริ่มมากันแล้วเนี่ย แต่ไม่ได้เข้าไปนะ เดี๋ยวเขาว่าส่องอยู่แค่นี้ก็น่าจะได้ นี่ไงเขียนว่ามีการรื้อถอนขออภัยในความไม่สะดวก ปลายปีนี้น่าจะเสร็จพฤศจิกา โอ้โห ใช้เวลานานกันเนาะ เป็นปีเลย เราจะอยู่ถึงตอนที่เขาเสร็จหรือเปล่า ถ้าอยู่ถึงตอนนั้นเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีค่ะ วิดีโอนี้สั้นๆ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ